Music Arms
สวัสดีครับ
ครับผม
ผมนนท์ครับผม
ผมหมูเอ้ยหมีครับผม
เอ้าคุณใครเนี่ย
มึงใครเนี่ย
ผมหมีเองพี่หมีเอง
เมื่อกี้พูดผิดไงเราเคยทำแบบพวกแกะสำเนียงของมือกีตาร์5คนก็ถือว่าเป็น5คนที่ระดับตำนานเลยทีเนี้ยคือเราไปเรียนแบบวิธีการพูดเขามาแล้วทีนี้เราก็มาเรียกว่าสร้างวิธีการพูดของเราดีกว่า
อ่ะ
ทีนี้ผมขอถามพี่หมีก่อนเลยว่าทำไมเราอ่ะควรมีสำเนียงของตัวเอง
น่าเป็นเรื่องของความโดดเด่นในการเล่นมากกว่าการหาความเป็นตัวเองในการเล่นอะไรเงี้ยแบบสมมุติแบบเพื่อนหันหลังอะเล่นไปเฮ้ยไอ้คนนี้เล่นแน่เลยอะไรเงี้ย
อ๋อ
ประมาณนี้
สมมติว่าแบบเล่นนั่งๆอยู่แล้วอยู่ดีได้เสียงกีตาร์เอ้ยอันนี้พี่หมีเล่นนี่หว่า
อะไรประมาณ
ประมาณนั้นแค่ได้ยินเสียงก็รู้เลยว่าเป็นใคร
อืมครับผม
คือข้อดีแล้วกันข้อดีอีกอันหนึงที่ผมคิดก็คือมันคือลายเซ็นอะสมมติว่าคนเขาตามเราตามเพราะเอกลักษณ์เราอยู่แล้วที่จริงผมจะไม่ได้บอกว่าการไปแกะเพลงคนอื่นแบบก๊อปแบบ100%มันก็ไม่ได้ถูกต้องคือจริงๆมันก็ทางใครทางมันนั่นแหละแต่คือการที่เรามีเขาเรียกว่าลายเซ็นของเราเองเนี่ยมีคนชอบอะมันคือชอบด้วยตัวเราเอง
อา อาใช่ครับ
ทีนี้ครับเรามาเข้าเรื่องการสร้างสำเนียงของเราเองดีกว่าคืออะไรครับ
เลือกกีตาร์ครับใช้เงินอย่างเดียว
<chuckles> ขั้นตอนแรกคือใช้เงินอย่างเดียว
ใช้เงินก่อน
แต่ก่อนจะใช้เงินเราก็ต้องเลือก
ทำการบ้านมาก่อน
อา สมมุติว่าเราแบบชอบความจิกกัดแบบมีความทะแวงๆอย่างเงี้ยก็ต้อง Tele
Tele อา
แต่ถ้าคนแบบชอบมีความแบบเด้งๆความใสๆอย่างเงี้ยทะแวงนิดๆก็
Twang Twang อา
Strat
Strat อา
หรือว่าบางคนชอบแบบ
หนา
หนาๆเขาเรียกว่า Dirty Sound นิดหนึ่ง
ๆอือฮึ
Gibson อะไรเงี้ย
สั่น Les Paul อะไรงี้
ทรง Les Paul ก็คือขั้นตอนแรกก็คือใช้เงิน
อาใช้เงิน
ขั้นตอนแรกคือเลือกกีตาร์ก่อน
รวมถึงพวกอุปกรณ์ต่างๆด้วยพวกเอฟเฟกต์เอยตู้ amp เอยอะไรพวกนี้ด้วย
เราต้องผ่านขั้นตอนแรกให้ได้ก่อน
อาใช่ครับผม
พอเรามีกีตาร์แล้วต่อไปคืออะไรครับ
ก็เป็นเรื่องของการซ้อมและเรื่องของการฟังเริ่มต้นที่ดีเลยคือการฟังเยอะ
ลองยกตัวอย่างสักคนครับ idol ของพี่หมีเลยใคร
ๆผมชอบ John Mayer มากเลยแล้วก็เริ่มจากการฟังบ่อยๆฟังแบบอาบน้ำก็ฟังนอนก็ฟังนั่งรถไปไหนก็ฟังประมาณนี้
นอนฟังมาได้ประสิทธิภาพไหมครับ
ได้อยู่ <chuckles>
ได้อยู่มั้ง
ได้อยู่
ระหว่างเรานอนน่ะมันก็ซึมซับเข้าไปแหละ
จิตใต้สำนึกไปเลย Advance ไปเลย Inception เลยอันนี้
เน้นเปิด Auto Pilot ไม่ใช่แค่ฟังอย่างเดียวเราต้องฟังให้รู้จริงก่อนที่เราจะมีของตัวเองเราต้องฟังก่อนพอฟังเสร็จต้องทำไงต่อครับ
ฟังแบบจนเราติดหูซึมซับไปแล้วก็เป็นเรื่องของการแกะแล้วดูว่าเขาเฮ้ยเขาเล่นโซโลยังไงๆเขามีเทคนิคเล่นโน้ตตรงไหนอะไรยังไงบ้างอะไรงี้
เพราะฉะนั้นน่ะการฟังเราไม่ควรฟังแค่1คนคือมันพ่วงกันเลยการแกะกับการฟังเราควรจะฟังแบบ5คนไปถ้าเราขยันนะ5คนเราฟังแล้วก็แกะ5คนเนี้ยผมว่ามันดึงเอกลักษณ์ของแต่ละคนมา
อาผสมๆกัน
ซึ่งผมว่ามันจะตรงกับข้อต่อไปเรา
เป็นเรื่องของการผสมผสานสิ่งที่เราฝึกๆมาเนี่ยเล่นออกมาให้เป็นตัวเราประมาณนั้นผสมผสานอะไรหลายๆอย่างเนี่ยที่เราเล่นไปบนทั้งคอเนี่ยไปพร้อมกันประมาณนั้น
ถ้าเป็นสไตล์พี่หมีเป็นยังไง
เดี๋ยวลองฟังดู อา
ผมขอถามหน่อยครับว่าที่พี่หมีเล่นไปเมื่อกี้มีเทคนิคอะไรบ้าง
เทคนิคแล้วก็จะมีเรื่องพวกดันสายอย่างที่ผมเล่นเมื่อกี้ ดันสายแบบอยู่โน้ตเดียวแล้วก็ข้ามโน้ตหนึ่งก็ดันสายไปเลย
แล้วก็ดันสายแล้วมีการมิ้วทันทีด้วย
อา
อา
อา ก็เอามือเนี่ยแปะนิ้วไป
อุ้งมือเนี่ยตรง
อาครับผม
ต่อมาก็พวกเขย่าสาย
แอวสาย อะไรพวกนี้
แล้วก็
พวก repeating lick อะไรงี้
อา
อะไรพวกนี้
แล้วก็สิ่งที่ขาดไม่ได้กับบลูส์แล้วกัน
อือฮึ
Hammer on Pull off
อาใช่
อามันจะแบบวึดๆ
มีแบบโน้ต legato อะไรงี้สั้น
ๆใช่ก็คือเอาง่ายๆมันคือเราต้องรู้เทคนิคก่อน
ๆอาใช่ครับผม
แล้วก็เป็นการเอาเทคนิคอะมาผสมผสาน
อืม
ส่วนวิธีการเขย่าสายหรือว่าดันสายอะไรเงี้ย มันอยู่ที่สำเนียงเราแล้ว
อาใช่ครับผม
แต่ถ้าดันอย่างเดียวทื่อๆมันก็เป็นการดันสายอย่างเดียวผมขอถามหน่อยครับถ้าเป็นเทคนิคของพี่หมีดันสายยังไงให้มีสำเนียง
ก็แนะนำว่าให้ดันไปแล้วก็สั่นสายนิดหนึ่ง อะไรพวกนี้รวมถึงกวาดสายด้วย ขึ้นมาเพื่อให้มันไปเกี่ยวโน้ตจากสาย2สาย3เพิ่มมาให้ซาวนด์มีความแบบรกๆนิดหนึ่งบางทีบางท่อนบางจังหวะมันก็เท่เหมือนกัน อะไรพวกนี้
เออ
อืม
ก็คือหาจุดลงตัวแล้วกันเพราะว่าถ้าเคลียร์กันไปมันจะจืดไปหน่อย
ท่อนที่มันแบบขยี้ได้อะไรงี้ให้มันแบบดูมีอะไรหน่อย
แบบ เหมือนเป็นท่อนที่เหมือนจุด peak ของเพลงอะ
อืม
peak ของท่อนอะก็คือเราต้องแบบใส่เต็มที่เลย
ใส่ปักๆๆเลย
มันก็คือการดึงอารมณ์ของเพลงมาด้วยแหละ
ใช่ครับผม
ต่อมาครับสิ่งที่ผมว่าน่าจะสำคัญเหมือนกันนะครับ
นี่เลย การเลือกเอฟเฟกต์อะไรพวกนี้
การปรับ sound
อาใช่
ผมขอถามหน่อยถ้าเป็นเทคนิคของพี่หมีอะ
ทุกวันนี้ใช้ผสมกันครับ
อ๋อให้บิด
อาใช่มี multi ตัวหนึ่งแล้วเอาก้อนมาพ่วงเข้าไปอีก
ผมขอถามหน่อยว่าเทคนิคของการเลือกเอฟเฟกต์ของพี่หมีคืออะไร
ถ้า multi ก็แน่นอนว่าเราต้องไปลองก่อนว่า sound มันถูกใจไหมรวมถึงเรื่องของฟังก์ชันอะไรงี้ปุ่มเหยียบมันมีเยอะพอไหมสำหรับเราอะไรงี้ต้องนึกไว้ด้วยปุ่มเหยียบดีไหมแล้วก็ลงแบบฟังก์ชันทั่วๆไปของ multi สมัยนั้นแบบลง IR เรื่องของทำ snapshot อะไรพวกนี้
อา
เบื้องต้นส่วนเรื่องก้อนเนี่ยก็คือเสียงล้วนๆเลย
ก้อนคือเสียงอย่างเดียวเลย
อาใช่
เพราะว่า1ก้อน
ก็หนึ่งใช่คือเอาเสียงที่แบบเราชอบสุดๆเลยก้อนเดียวเลยประมาณนั้น
เสียง สมมุติว่าถ้าผมแบบยังไม่รู้อะว่าจะเลือกก้อนยังไงผมควรทำยังไงควรแบบดูศิลปินหรือว่าดูอะไรไหม
ก็แนะนำประมาณนั้นก็ได้ลองแบบดูมือกีตาร์ที่เราชอบดูว่าเขาใช้ก้อนไหนสมมุติเราดูไปแล้วเนี่ยเขาอาจจะใช้แบบโอ้โฮก้อนแบบแพงก้อนละหมื่นนี้แล้วก็หาดูแบบตัวโคลนอะไรงี้ก็ได้ที่แบบหลักพันอะไรงี้ก็มี
โคลนมันก็คือคล้ายๆเหมือนเสียงที่มันเลียนแบบนั่นแหละ
อาใช่ครับผม
แต่มันจะเป็นราคาที่ย่อมเยาลงมา
อาครับผม
ถ้าเป็นในวงการของเอฟเฟกต์เขาจะเรียกว่าโคลนสรุปง่ายๆเลยกันก็คือถ้าเราแบบจะเลือกก้อนอย่างเงี้ยเราไม่รู้วิธีเลือกก็แนะนำให้ดูคนอื่นก่อนดู idol ก่อนหรือว่าปรึกษาเพื่อนไหมที่เขาแบบ
ที่เขาเล่นเป็น
มีความชำนาญ
พวกเพื่อนพี่อาจารย์แล้วก็ว่าไป
โอเคครับผมอยากถามนะครับว่า sound ที่พี่หมีชอบอะมีอะไรบ้างอันนี้ก็ได้อย่าง sound ที่กำลังปรับเนี่ยใส่อะไรบ้าง
อา ด้วยความที่ผมแบบชอบเล่น Blues ชอบ John Mayer SRV อะไรเงี้ยเนาะก็จะไม่ได้มีอะไรเยอะมากก็จะเป็นแบบ amp อันหนึ่งปุ๊บแล้วก็ reverb ก้อนหนึ่งตัวอันหนึ่งแล้วก็เป็นพวก overdrive ผมชอบใช้พวก overdrive เนี่ยซื้อไว้เต็มบ้านเลย
คือทั้งบ้านนี่มีแต่ overdrive
อาโอ้โฮเอฟเฟกต์ก้อนทั้งบ้านนี่คือแบบ overdrive ทั้งนั้นเลย
ไม่มีเสียงอื่นเลย
ไม่มีเลย
โอ้โฮนี่คือเราเอา overdrive มาต่อกันแบบสัก10ก้อนไหม
โอ้โฮน่าจะบ้านบึ้ม
พี่หมีนี่ชอบแตกใช่ไหมครับ
อาใช่
แตกทั้งเสียงอะ
ใช่ครับผม
เออชอบเสียงแตก
ก็แบบ แตกเบาๆแต่อ่อนๆอะไรเงี้ย
อ๋อชอบแตกอ่อน
อาใช่ครับผม
ไม่ชอบแตกมาก
อาใช่ครับผมมันเหนื่อย
โอเคก็เมื่อกี้เห็นบอกว่าชอบ John Mayer
อาครับผม
กับ SRV
อาใช่ครับผม
ขอ challenge หน่อยเอา2คนเนี้ยสำเนียงมารวมกัน
อืม
แล้วก็ลองใส่ความเป็นตัวเองเข้ามาหน่อยขอลองท้าหน่อย
อาได้เดี๋ยวลองดู อย่าง John Mayer เขาจะมีพวกเทคนิคที่เพิ่มมาคือการ Double Bend คือการเหมือนแบบดันสายแบบปื๊ดๆเดี๋ยวผมจะพูดไงดี แล้วก็มีแบบดันตัวนี้อยู่แล้วก็วืดไปอีกตัวหนึ่งอะไรงี้
อ๋อมันดันแบบวืด
อาแบบ
อา
อะไรพวกนี้
แล้วถ้าเป็นเอกลักษณ์ของ SRV
ถ้า SRV มันจะมีเรื่องของ พวกการเค้นสายอะไรพวกนี้
อ๋อการเค้น
อา
งั้นเดี๋ยวผมขอลองแบบฟัง2อันผสมกันหน่อยดิ
อาได้ครับลองดู อา
ผมว่าแค่เนี้ยเราก็ได้สำเนียงเราละก็คือได้ความจิกกัดแล้วก็การแบบ
เค้นการเค้นการ อะไรสักอย่างหวือหวาวือหวือ
แบบเป็นการดันแล้วแบบข้ามไปอีกโน้ตหนึ่งเอาง่ายอะสำเนียงมันไม่ได้สร้างยาก
อา อา
แต่มันต้องเกิดจากการฟังบ่อยๆ
ฟังการ
แล้วก็การแกะบ่อยๆซ้อมอีกเลือกกีตาร์อีกให้สาวเหมาะกับเราอีกก็คือจริงๆผมว่ามันไม่ยาก
ซ้อม ครับผม
แต่มันต้องมีความเข้าใจ ในระดับหนึ่งก็คลิปนี้ก็ประมาณนี้แล้วกันผมอยากให้พี่หมีช่วยเสริมนะครับว่าถ้าเราจะซ้อมเราควรซ้อมยังไง
อีกอย่างหนึ่งที่ต้องเพิ่มคือเรื่องของการนับจังหวะการ improvise จะมีเรื่องของจังหวะที่เราจะไปกับ beat เพลงได้ไหมอะไรเงี้ยก็แนะนำให้ฝึกพวกนับพวก two four พวกนี้ไปช่วยได้เยอะมาก
Tempo
เราจะเกาะไปกับ beat ได้แบบแน่นเป๊ะเลยอันนี้
ก็คือเป็น trick เสริมเล็กๆน้อยๆนะครับ
อาครับผม
โอเคครับถ้าสรุปง่ายๆก็คือสำเนียง สร้างด้วยมือเรา
ครับผม
โอเคครับก็กีตาร์ที่ใช้วันนี้ก็จะเป็น Sire
นี่ Sire
T7
ครับผม
New Gen ด้วยตัว นี้
New Gen สีสวยๆตัวนี้
ซื้อไหมครับ
ชอบมากคิดอยู่
คิดอยู่ไม่ต้องคิดแล้วเอาไปเลยซื้อไปเลยเนี่ยกดอีกมีเนี่ยดูดิลูกบิดล็อกสายด้วยเนี่ย
โอ้โฮ โอ้โฮ เท่ๆเลยอันนี้
หน้าตาวินเทจแต่มีลูกบิดล็อกสายมีความ
ไม่ล็อกสายเออ
modern เข้ามาอีกโอ้โห
อา
ผมว่าเป็นการผสมผสาน modern กับวินเทจได้ลงตัวมากๆสำหรับใครที่อยากลองเจ้า
ครับผม
Sire T7 ตัวนี้ก็เข้ามาลองได้ที่ Musicarms ทุกสาขาเลยครับ
อานะครับผม
แล้วก็เช่นเคยครับใครอยากเจอพี่หมีต้องที่
Music Arms HQ อ่อนนุช74ครับผม
ถ้าอยากเจอมาแค่ทักทายก็มาได้
อามาได้ครับผม
ใช่ไหมครับ
อาใช่ครับ
หยิ่งไหม
ไม่หยิ่งครับผม
ไม่หยิ่งนะ
อาครับผม
ไม่หยิ่งนะแต่เราเห็นคนเดินมาเดินหนีนะ
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ลูกค้ามาพี่ผมมา
ลูกค้ามาไหน
ไปแล้วไปแล้วพี่ลูกค้ามา
ลูกค้ามาไหนไอ้มีกรรมกรนี้
ไปเลย ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
ใช่นะ
ไม่ใช่ไม่ใช่
ตาฝาด
จำผิดคนจำผิดคน
อ๋อโอเคครับสุดท้ายนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับช่อง Musicarms นะครับแล้ววันนี้ผมแล้วก็พี่หมี
ครับผม
ก็ขอลาแต่เพียงเท่านี้ครับผม
ครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีครับ